สวัสดีครับพบกับเบญจมินทร์ออโต้คาร์นะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวรถคันนี้เลยนะครับผมเป็น Toyota Z Edition 4 ประตูนะครับผมเกียร์ธรรมดานะ พิเศษของสำหรับรถคันนี้เลยนะครับผมมีหลังคาแครี่บอยด้วยนะครับผม รถคันนี้นะครับผมเป็นToyota Z Edition นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผมราคานะครับผมเดี๋ยวปีก่อนครับผมปี 2019 นะครับผมราคานะครับผมอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับผมอย่าลืมจับจองกันได้เลยนะครับผมรถสวยๆงามๆแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับผมแถมมีแครี่บอยให้เรียบร้อยครับติดตั้งให้พร้อมเรียบร้อยเลยโอเคครับผมเดี๋ยวพาไปชมภายนอกภายในห้องเครื่องนะครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย สวัสดีครับเดี๋ยวพามาชมรถคันนี้เลยนะครับผมว่า ให้ดูรอบคันนะครับผมแล้วก็ภายนอก ภายในครับผมแล้วก็ห้องเครื่องนะครับแล้วก็ห้องโดยสารนะครับผมว่ารถคันนี้สวยงามขนาดไหนครับ ครับเป็น Toyota Z Edition นะครับผม4ประตู Revo นะครับผม Revo Z Edition นี่ครับมีหลังคาแครี่บอยเรียบร้อยนะครับผมคือออกรถไปก็ใช้งานได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วครับสำหรับคนที่ชอบหลังคาแครี่บอยเดินทางไกลใส่ของอะไรนี่ครับผมก็สะดวกสบายนะครับผมไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมด้านหน้าเป็นไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับผมเดิมๆพร้อมใช้งานได้เลยครับ ก็ สวยงามครับผมยังพร้อมใช้งานได้ตามปกตินะครับผมไม่มีอะไรมากมายเลย ครับ กระจังหน้าตรงนี้นะครับผมเป็นโครเมียมนะครับรูปโครเมียมครับรอบเลยให้ความโดดเด่นและสวยงามนะครับผมของค่ายโตโยต้านั่นเองครับผมมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ไฟตัดหมอกจากโรงงานให้เลยนะครับ ครับ ครับนี่ป้ายทะเบียนก็สวยๆครับผม9กข7048กรุงเทพมหานครครับผม ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้ดูให้ชัดๆเลยนะครับผมเห็นไหมครับไฟหน้าก็ใช้งานได้เลยครับสวยงามครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วครับผม นี่ครับมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย มาดูแม็กและยางนะครับผมแม็กและยางของส่วน ถ้าเป็นยางของโรงงานมาพร้อมโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้ ก็คือ แม็กของเขาอยู่ที่16นิ้วนะ ครับ1215ครับผม 65R16 นะครับผมตัวนี้ก็คือลายแม็กแล้วก็ยางก็มาจากโรงงานเลยนะครับผม คือพร้อมใช้งานได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วครับผมเพราะว่า ยังใช้งานได้น้อยอยู่นะเนี่ยครับเนี่ย มาดูด้านข้างครับผมกระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะถ้าเป็นรุ่น Z Edition ตัวเกียร์ออโต้คันนี้ครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนครับผมไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วครับยังใช้งานได้เลยครับ ออกรถไปก็ใช้งานได้เลยตามปกติครับแล้วก็ฟิล์มเราติดให้เรียบร้อยนะครับผมฟิล์ม นี่ แล้วก็ตัวมือจับครับผมเป็นโครเมียมนะครับผมถ้าสำหรับเกียร์ออโต้เขาจะเป็นโครเมียมอยู่แล้วครับ นี่ครับหลังคาแคลิบอยครับ บางคนชอบ เดินทางไกลหรือว่าใส่ของกันนงกันน้ำอะไรเงี้ยก็เป็นหลังคาแคลิบอยติดไปเลยครับผมก็ ใส่ของเก็บของได้ล็อกได้ด้วยนะครับผมมีกุญแจให้เรียบร้อยนะ ทางเรามีกุญแจให้เรียบร้อยเลยนี่ครับ อันนี้ก็หลังคาแคลิบอยครับผม ก็ติดก็ต้องแพงอยู่นะถ้าหลังคาแคลิบอยเนี่ยติดใหม่มือหนึ่งก็แพงครับ หลังคาแคลิบอยไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นนะครับ นะครับคันนี้ก็เป็นกันชนท้ายให้เรียบร้อยแล้วก็ติดเซ็นเซอร์ให้พร้อมนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้พร้อมนะ นี่ครับ หลังคาแคลิบอย ครับ เดี๋ยวไปดูภายในรถนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับปุ๊บเปิดเข้าไปดูภายในรถเลย ก่อนอื่นจะไปดูในรถนะครับผมดูเลขไมล์ก่อนละกันนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 135,000 กว่ากิโลครับรถปี 2019 ถือว่า ใช้น้อยอยู่นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับปรับขึ้นสูงลงต่ำ ซูมเข้าออกปรับตามสรีระร่างกายของเราได้เลยจอครับผมจอนี้ก็ ฟังวิทยุครับผม CD MP3 AUX แล้วก็ USB ได้เลยนะครับ แอร์ครับนี่แอร์เป็น manual นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นที่ปรับนาฬิกานะครับ โทนภายในจะเป็นโทนสีดำครับผมหมดเลยโทนสีดำ เบาะโอ้โหเบาะยังเดิมๆอยู่เลยนะครับผม เบาะสีดำครับ เดิมๆหมดเลยครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผม6 speed นะครับ เกียร์อัตโนมัตินี่ พร้อมระบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ครับผมปกติก็ใช้งานได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเกียร์ อัตโนมัติครับ ฝั่งนี้นะครับผมก็จะเปิด กระโปรงหน้าแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ใส่แก้วครับตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ใช้งานได้หมดเลยครับผมปรับไฟฟ้านะครับผมพับไฟฟ้าเหมือนกันครับผมพับไฟฟ้าเหมือนกันนะไม่ใช่ออโต้นะครับผมหมายถึงว่ากดรีโมทแล้วก็พับไฟฟ้าเลยอันนั้นไม่ใช่ครับต้องมาพับเองนะครับ อันนี้ล็อกเปิดออโต้ฝั่งเดียวนะครับผมออโต้ฝั่งเดียว นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังครับ ด้านหลัง นี่ครับค่อนข้างกว้างครับผมด้านหลังกว้างมากเลยครับ นี่มีที่เท้าแขนให้เรียบร้อยนะครับ โทนสีดำนั่งสบายครับผม เนี่ยเบาะหลังแทบจะไม่มีคนนั่งแล้วครับผมเพราะว่ามัน รถยังใหม่กิ๊กอยู่เลยครับผมเจ้าของเดิมเขาก็รักษาได้ดีพอสมควรนะครับผม นี่ครับ ด้านหลัง นี่แหละครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์ครับผม เราครับผมเครื่องยนต์ของ Toyota Revo Z Edition ปี 2019 เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ตรงน็อตฝากระโปรงยังเดิมๆครับผมไม่มีขันแต่อย่างใดเลยครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตเหมือนเดิมครับผลิตมาจากโรงงานยังไงก็อย่างนั้นนะครับ นี่ครับ รถไม่มีการชนนะครับผมคันนี้ นี่ครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา ยังกริ๊กอยู่เลยนะครับผมนี่ ภายในห้องเครื่องยนต์โหสวยงามครับ ลูกค้าท่านไหนได้ไปเป็นเจ้าของรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมนะเนี่ย นี่ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเผื่อคนทางบ้านที่สนใจไม่ได้มาด้วยตัวเองนะครับผมก็ดูผ่านคลิปผมได้นะครับ นี่ ครับ ถ้าสนใจเป็นพิเศษก็ลองทักเข้ามาคุยได้นะครับผมทางแชทผมได้เลยครับผม อยู่ใต้คลิปมีลิงก์ ไลน์อยู่นะครับผมทักเข้ามาสอบถามได้เลย ครับ นี่แหละครับผม เดี๋ยวไปดูฝั่งคนนั่งข้างๆครับผม นี่ ฝั่งคนนั่งข้างๆก็จะมีรถรุ่นนี้ก็จะมีแอร์แบ็ก3ใบนะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็ตรงเข่าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิด ไว้ใส่ของครับผมก็เหมือนตู้เย็นเล็กๆนะครับผมแต่ไม่ได้เก็บความร้อนเก็บความเย็นเยอะนะเพราะว่าเหมือนแอร์ผ่านเฉยๆนะครับ นี่ก็เก็บของได้สบายเลยครับ ใช้งานได้ตามปกติครับนี่ กว้างครับ มาดูฝั่งนี้ครับ นี่ฝั่งนี้ก็ เบาะด้านหลังเนี่ยผมว่าไม่มีคนนั่งแน่ๆเลยครับเพราะว่ามันเหมือนคนเขาขับ คนเดียวหรือสองคนนะครับผมว่า ไปเที่ยวอะไรได้สบายเลยนะครับผมตอนนี้ นี่ครับโอเค ครับผมลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยงามมากนะครับผม คันนี้นะครับผมเป็น Toyota Z Edition 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมปี 2019 นะครับ ดาว 0% ครับผมราคาของเจ้าคันนี้เลยครับผมอยู่ที่ 485,000 บาทนะครับผมการผ่อนการดาวผมฝากไว้ตรงนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบนจามินด้วยนะครับคิดจะซื้อรถคิดถึงเบนจามินครับผมโทรเลยครับ 0953434595 นะครับ 0953434595 นะครับผมย้ำนะครับผมราคานะอยู่ที่ 489,000 บาทครับผมลืมไหมครับ 485,000 บาทนะครับผมการผ่อนการดาวผมฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับ เป็นหลังคาแครี่บอยอย่างดีนะครับผมโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวมีรถสวยๆหล่อๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ